ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่การ์ดจอรุ่นใหม่อย่าง Nvidia RTX 5000 Series เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วโน้ตบุ๊คเกมมิ่งที่ใช้การ์ดจอ RTX 3050 แบบ RTX 3000 Series เนี่ยตกรุ่นไปสอง gen แล้ว ในปีนี้ยังใช้งานยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่า คลิปนี้มาสรุปให้ฟังกันครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวโน้ตบุ๊คเกมมิ่งแต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของหัวข้อการ์ดจอ RTX 3050 ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังน่าซื้อยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าในปีนี้นะครับการ์ดจอ RTX ก็มีรุ่นใหม่อย่าง RTX 5000 Series เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรียกได้ว่าอัปเกรดไซส์ในอัปเกรดชิปอัปเกรดทุกอย่างอัปเกรด วี แรม ทุกอย่างจัดเต็มมากๆ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีอย่าง DLSS สี่ Multi Frame Generation ที่มาพร้อมกับตัว RTX 5000 Series เนี่ยก็เรียกว่าน่าใช้มากๆ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเก็บตังค์รอโน้ตบุ๊คเกมมิ่งที่ใช้การ์ดจอ RTX 5000 Series อยู่นะครับแต่ในมุมกลับกันนะครับการ์ดจอ RTX 3050 จะเป็นหมาหัวเน่าหรือเปล่า จะโดนมองข้ามหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคนก็จะรู้ว่า 3050 เนี่ย performance ในการเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ดีมากไม่ได้แรงมาก วี แรม ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับอีกอย่างก็คือเรื่องของเทคโนโลยี Frame Gen ก็ไม่มีนะครับ DLSS ก็เป็นเวอร์ชันสอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้นะครับก็จะสรุปรวมเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยการ์ดจอ RTX 3050 นะครับยังน่าใช้ยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคน อันนี้อันนี้ต้องอันนี้มันตอบยากมากเพราะว่า หนึ่ง คือเรื่องของการใช้งานแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่น Hardcore Gamer หรือเป็นคนที่เล่นเกมออนไลน์ชิวๆนะครับ Valo PUBG เอ่อ Counter อะไรพวกนี้ที่มันไม่ได้กินสเปคเครื่องมาก หรือว่าในสายงานสถาปัตย์สายงาน ทรี ดี ที่ต้องการประสิทธิภาพการประมวลผลของตัวเครื่องเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เอาภาพรวมของสเปคนี้นะครับอย่างในเครื่องนี้เป็นสเปคการ์ดจอ RTX 3050 นะ วี แรม หก กิก แล้วก็มีค่า ที พี อยู่ที่ เก้าสิบห้า วัตต์นะครับก็ต้องบอกว่าเอาตรงๆเลยการใช้งานเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับในการเล่นเกมนะครับเกมกินสเปคเกม Triple A ต่างๆที่ผมเคยทดสอบไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ PoE สองนะครับ Cyberpunk เอ่อ Forza เอ่อ Horizon Forbidden West หรือว่าเกมอื่นๆคือมันยังเล่นได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าตัวฮาร์ดแวร์เองเนี่ยเรื่องของ CUDA Core เรื่องของ เอ ไอ Core Tensor Core อาร์ ที Core อะไรพวกนี้มันจะไม่ได้มีประสิทธิภาพที่สูงมากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของซอฟต์แวร์มันก็ยังพอเอื้อประโยชน์ให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานตัวนี้ได้ระดับ สองถึงสาม ปีนะครับเนี่ยอย่างเนี้ย RTX 3050 ไม่ได้มี Frame Gen ใช่ไหมมี FSR FSR ของ AMD ก็ใช้กับการ์ดจอได้ทุกรุ่น ซึ่งเดี๋ยวไม่เห็นภาพในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูเรื่องของการเล่นเกมนะว่าเล่นเกม Triple A หลายๆเกมเนี่ยในแต่ละเกมเล่นได้ดีขนาดไหน frame rate ทำได้ดีหรือเปล่า รวมถึงลองใช้ Frame Gen อย่างพวก AMD FSR นะครับลองดูว่าสเปคนี้เนี่ยยังไปต่อได้อยู่หรือเปล่านะครับรวมถึงสรุปให้เลยว่าใครที่มีงบประมาณสัก สองหมื่น สองหมื่น ต้น สองหมื่น กลางเนี่ยยังซื้อได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูเลยครับ ก่อนที่ไปดูเรื่องของการเล่นเกมนะครับขอย้ำสเปคตัวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ผมเคยเทียบกับตัว LOQ Essential ไปแล้วนะครับแต่ว่าขอย้ำสเปคอีกนิดหนึ่งนะครับเครื่องนี้ LOQ สิบห้า นะครับราคาปกติเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ประมาณ สอง หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าในตัวนี้นะครับเราซื้อมาในราคา สองหมื่นสามพัน ถ้วนๆ โดยประมาณนะครับ สเปคเนี่ยจะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอ RTX 3050 วี แรม หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก แล้วก็ค่า ดี พี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า วัตต์ แรมติดเครื่องเป็น ยี่สิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า bus สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็อัปเกรดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ เอส เอส ดี ติดเครื่องก็จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พี ซี ไอ อี NVMe Gen สี่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดขนาดความจุ อัปเกรดไซส์ขนาดจาก สองสองสี่สอง ไปเป็น สองสองแปดศูนย์ ได้นะครับไซส์หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี หนึ่งเก้าศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แล้วก็ค่าสีแบบ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอื่นการเชื่อมต่อไร้สายก็ Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ ประกัน สอง ปี Premium Care นะ Windows สิบเอ็ด Home มาพร้อมการใช้งานทุกอย่างนะครับ ในราคา สองหมื่นสามพัน ที่เราซื้อมาได้นะ ถ้าสมมติบางคนซื้อมาอาจจะได้ถูกกว่านี้ หรือว่าอาจจะได้เพิ่มแพงกว่านี้ อันนี้ก็ต้องมาลองแชร์กันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคของเครื่องนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสเปคเครื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะตกรุ่นตก gen อยู่พอสมควรนะครับ อย่าง ซี พี ยู Intel Gen สอง นะครับ ในการใช้งานปัจจุบันจริงๆมันก็ยังพอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Intel Gen สอง เป็น Intel Core i Gen สุดท้ายแล้วนะครับที่ได้เรียกนั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดจอ RTX 3050 ก็ตก gen ไปแล้ว สอง รุ่น ก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของการเล่นเกมจริงนะครับว่าเล่นเกมไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ มาเกมแรก Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ไปเลยนะครับ test เกม Triple A กินสเปคไปเลยนะครับ Setting ตอนนี้นะครับ Full Screen Full เอช ดี นะครับ ปรับแบบ Ultra หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิด Ray Tracing แล้วก็ยังไม่ใช้ Upscale นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าแรงดิบเนี่ยมันก็ไม่ถึง หกสิบ นะครับ ซึ่งผมว่าในยุคนี้นะครับไม่ต้องไปลัทธิแบบแรงดิบไม่ต้องโฟกัสว่าเอ้ยแรงดิบต้องแรงไม่ต้องนะครับ เราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับเห็นไหมสามสิบเจ็ด สามสิบหก เฟรมยังไงเนี่ยเล่นเนี่ยประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้ดีแน่นอนนะครับมันอาจจะได้เรื่องของภาพสวยแหละ แต่ว่าถ้าสมมติอยากจะปรับแรงดิบสเปคมันต้องแรง แต่อย่างในกรณีนี้นะครับการ์ดจอ RTX 3050 เนี่ยผมก็แนะนำว่าเปิดแบบ Upscale เปิดพวก frame gen อะไรพวกนี้ไปเลยจะดีกว่านะครับ ลองไปเลย Upscale เป็น ดี แอล เอส เอส นะครับนี่ให้ดูนะครับ ปกติเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่เห็นเป็น Transformer Model แบบนี้นะครับ อันนี้คือเขามีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะรองรับ ดี แอล เอส สี่ ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับ เห็นไหมมีการเปลี่ยนโมเดลเรื่องของตัว Upscale ตัว ดี แอล เอส เอส แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาเป็นแบบ Performance แล้วกันนะครับ แล้วก็ Frame Gen ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ลองเปิด Ray Tracing ไปเลยนะครับ Ray Tracing เอา Medium แล้วกัน แล้วก็ Path Tracing ไปเลยนะครับ ดี แอล เอส เอส แบบ Performance นะครับ ค้าง ค้างก็ปรับให้ดูว่ามันเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดแค่ตัว Upscale จริงๆนะครับ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติอยากจะเปิดแบบพวก Ray Tracing ปรับ Ultra เนี่ยขนาดแค่ Full เอช ดี เนี่ยเปิด Upscale มันยังเอาไม่ไหวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเปิด Setting ปรับสุดแบบนี้เนี่ยถ้าใครที่อยากจะปรับสุดแบบนี้เปิด Path Tracing เปิด Ray Tracing แบบปรับสุดอะไรพวกนี้เนี่ยสเปคเนี่ยมันจะต้องสูงแบบระดับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ขึ้นไปนะครับหรือว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็เปิด Frame Gen เนี่ยมันยังพอช่วยได้อยู่นะครับแต่อันนี้เนี่ยพอมันไม่ใช้ Frame Gen เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์ตัว RTX 3050 นะมันไม่ได้แรงมากนะครับปิด Ray Tracing ก่อนไม่ไหวไม่ไหว เอาแค่ Upscale นะครับ Ray Tracing ปิดแล้วก็เป็นแบบ Ultra ทั้งหมดนะครับ Upscale เป็นแบบ Performance นั่นเองนะครับ ค่อยดีขึ้นหน่อย ค่อยลื่นขึ้นหน่อยนะครับ นี่เป็นไงเออ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เฟรมนะครับ frame time ถ้าดูจากกราฟไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ กราฟไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงหยักๆเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของ feeling เนี่ยก็โอเคนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ ถ้าสมมติปิดเนี่ยเห็นปะดูไม่ออกหรอกว่าเนี้ยหกสิบ หรือ สี่สิบ เฟรม เห็นไหมยังไงก็ดูไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเปิดตัวเลขนะครับ ก็ ห้าสิบหก ห้าสิบเก้า หกสิบ เฟรม อันนี้แล้วแต่ฉากแล้วแต่การ render นะครับ ส่วนการทำงานนะครับ ตอนนี้เนี่ยพอเราเปิด upscale เป็นแบบ performance เนี่ย มันก็ลดประสิทธิภาพของการ์ดจอลงนะครับ ตอนนี้ก็ เก้าสิบสอง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สมมติใช้แรงดิบเนี่ย มันก็คือการประมวลผลการ์ดจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็กินไฟเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า วัตต์ เก้าสิบ วัตต์ โดยประมาณนะครับ โดยเฉลี่ยนั่นเองนะ เพราะว่าตัวนี้ ที พี เก้าสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเครื่องนี้ก็ เจ็ดสิบสี่ องศา ก็ถือว่าเย็นนะครับ อีกอย่างคือ แอล คิว เนี่ย หรือว่า Notebook Gaming ของ Lenovo เนี่ย มันสามารถที่จะ undervolt ได้นะครับ ใครที่ไม่ซีเรียสว่าจะต้องได้ performance ได้ frame rate ที่มันเยอะนะครับ ก็ undervolt ลดไฟของการ์ดจอลง ลดอะไรพวกนี้ลง ก็จะได้อุณหภูมิที่มันลดลงนั่นเองนะครับ ส่วน ซี พี ยู นะครับ ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ก็ทำงานไป อู้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็กินไฟเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศานั่นเองนะครับ อันนี้แบบไม่มี frame gen นะครับ แต่ไม่ไม่ซีเรียส ถึงแม้ว่า RTX 3050 มันจะไม่มี frame gen ของ Nvidia นะครับ เรามี frame gen ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยในกรณีนี้มันจะต้องเปลี่ยน Upscale ไปเป็น เอ เอ็ม ดี Fidelity Super Resolution นั่นเองนะ เพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะใช้ frame gen ของเขาได้นะครับ ก็เป็นแบบ performance เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องรีเกมรอบหนึ่งนะครับ เปิด Path Tracing ไว้ก่อน เปิดอะไรพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ เอา Medium เปิด Path Tracing แล้วก็ขอรีเกมสักแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ รีเกมกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จะใช้เป็น Upscale ของ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็จับคู่ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ ที่เป็น Frame Generation นะครับ เอาเรื่องของ Frame Rate นะครับ อันนี้คือเปิด Ray Tracing เปิด Path Tracing แบบ Medium นะครับ Frame Rate เนี่ยโอเค เทียบกับตอนที่เราไม่ได้ใช้ Frame Gen แล้วเปิด Ray Tracing เปิด Path Tracing เนี่ยเห็นไหมเล่นได้ ห้าสิบเก้า หกสิบ เฟรมเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะครับ คุณภาพมันก็จะด้อยลงทันทีนะครับ มันก็จะไม่ได้สวยงามเท่ากับเปิดแค่ Upscale อย่างเดียว แล้วก็ปรับภาพสุดนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกความคมชัดเนี่ยมันมันมันก็มีความเป็นวุ้นๆอยู่นะครับ คือดูด้วยตาเนี่ยอันนี้รู้เลยว่าภาพเนี่ยไม่คมชัดนะครับ แต่ว่าเอาเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยเห็นไหมเปิด frame gen มี frame gen เนี่ยมันก็พอที่จะช่วยให้เล่นได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้ายังไงเนี่ยก็อ่ะลองดูสมมุติเอาแค่เดิมๆปิด Ray Tracing อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ปรับเป็นแบบ Quality ล้านปรับจูนเอา ภาพกลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ แถมได้ frame rate ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ยังไงเนี่ยตัวสเปคการ์ดจอ RTX 3050 เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้แบบเล่นเกมปรับสุดเปิด Ray Tracing แรงๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว Hard Core Tensor Core อะไรพวกนี้มันไม่ได้เก่งมาก มันไม่ได้โหดมากนะครับ เล่นเนี่ยเล่นแค่เนี้ย Full เอช ดี ปรับ Upscale เปิด Frame Gen เนี่ยแค่เนี้ยภาพก็สวยภาพก็โอเคแล้วนะครับ ดูไกลๆมีมีวุ้นๆมีหยาบๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาแค่ใกล้ๆนะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าพอที่จะ enjoy ได้เลยนะครับ เนี่ยร้อยเฟรมแค่เนี้ยก็สบายแล้วนะครับเนี่ยปิด Afterburner ไม่ต้องไปดูหรอก frame rate เล่นแล้วก็ enjoy เนี่ยเรื่องของ latency เนี่ยไม่รู้สึกแทบไม่ค่อยรู้สึกนะครับหันไปก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติหันเร็วๆเนี่ยมันจะเจอภาพฉีกนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่ได้เปิด VSync นะครับเนี่ยเห็นปะมันจะมีการภาพ tearing screen tearing อยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเน้น frame rate ไว้ก่อนนะครับใช่ไหมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัว Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ ใครที่ซื้อเครื่องนี้ไปหรือว่าใช้สเปคการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ แบบนี้นะครับ ก็ลองปรับ setting ปรับอะไรดูนะครับ ก็น่าจะเล่นได้ประมาณนี้ครับ มา PoE สอง นะครับ ต่ออีกสักเกมเลยนะครับ ดู setting ก่อนเลยละกันนะครับ Full Screen Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ปิด Upscale นะครับ แรงดิบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปรับ High สุดทุกตัวเลือกนะครับ High Ultra เปิดแสง เปิดแสงเงาอะไรต่างๆ แสงเงาอะไรต่างๆ จัดเต็มหมดนะครับ ไม่มี low ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ซึ่งยังไงมันก็ ได้แค่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสเปคการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์นะครับ อันนี้ขนาดแค่ Full เอช ดี นะครับ ยิ่งเกมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเอฟเฟกอะไรพวกนี้ ใครที่บิวสายพวกแบบเออเอฟเฟกเต็มหน้าจออะไรพวกเนี้ย โอ้โห เล่นไม่ได้แน่นอนเห็นปะยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก มีเอฟเฟกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะร่วงอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ต่อให้ไม่ใช้ upscale นะครับ สเปคการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยมันก็เล่นไม่ค่อยไม่ค่อยสบอารมณ์แล้วกันนะครับ แต่ถ้าสมมติใช้เป็นพวกเอ่อ upscale นะครับอ่า ดี แอล เอส เอส นะครับ ปรับเป็นแบบ Quality นะครับ ลองดู โอเค frame rate ก็ขึ้นมานะครับจากตอนแรกอยู่ที่โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สามสิบ โดยเฉลี่ยนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น สี่สิบ เฟรมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการทำงานของการ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กินไฟก็กินไฟเต็มที่ เก้าสิบห้า วัตต์เลยนะครับ ยังไม่ถึง หกสิบ เลยอะแถมหน่วงด้วยเนี่ยค่อนข้างหน่วงเลยนะครับ เอา performance นะครับ เน้น frame rate เดียว แล้วก็ปรับลดอะไรสักหน่อยนิดหน่อยนะครับ เอาอันนี้เอาไว้อย่างเดิมนะครับ texture filter เอาออกนะครับ เอา แปด เอ็กซ์ พอนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ดี แอล เอส เอส แบบ performance นะครับ Full เอช ดี แล้วก็ปรับลดบางอย่างลงเป็น all high นะครับ โอเค หกสิบ เฟรม หกสิบเอ็ด ลองสักเอฟเฟกต์เยอะๆดิ มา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 กันเยอะๆ มากันเยอะๆ ร่วง เพราะเนี่ยพอเอฟเฟกต์มันทีเดียวเนี่ยมันก็จะร่วงไป สามสิบ สี่สิบ เฟรมนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ต่อให้เครื่องของใครเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยสเปคสูงนะครับบางทีเอฟเฟกต์มันเยอะบางทีมันกระตุกได้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับสเปคการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์นะครับที่เล่นได้เฟรมประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติเอาสุดเลยเน้น frame rate อย่างเดียวเอาบางอย่างลงนะครับ ปรับจูนเอา Shadow อย่างเดียวเอา low เอา low แล้วกัน High Default ไปก็ Ultra Performance ไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวปะเก้าสิบ เฟรมเนี่ยเห็นปะแล้วพอมันร่วงเนี่ยมันก็จะร่วงไม่ถึง สามสิบ สี่สิบ เฟรมนะครับมันก็จะร่วงอยู่ประมาณ หกสิบเนี่ยปะเจ็ดสิบ หกสิบ เฟรมนะครับแล้วก็พอไม่มีมอนไม่มีบ่วงไม่มีเอฟเฟกต์อยู่ในด่านหรืออะไรพวกนี้อยู่ในที่ซ่อนหรืออะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับเนี่ยพอมันไม่ render ตัวศัตรูตัว enemy นะครับหรือว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยเห็นปะเก้าสิบ เฟรมโดยสบายๆนะครับแต่ต่อให้มีเอฟเฟกต์เราร่วงเนี่ยเฟรมก็จะไม่ถึง ห้าสิบ หรือว่าร่วงลงไปถึง สี่สิบ เฟรมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่จะเล่น PoE นะครับกับสเปคการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยก็ลองปรับจูน setting กันดีๆนะครับซึ่ง setting ประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้โอเคเลยนะครับสำหรับตัว PoE สอง นั่นเองครับ มาปิดท้ายอีกสักเกมนะครับกับ The Last of Us Part วัน ไหน ๆ ว่าภาค สอง นะครับ Part สอง เนี่ยกำลังจะลงขายใน พี ซี นะในช่วงเดือนเมษาก็สำหรับใครที่มีสเปคการ์ดจอ RTX 3050 ก็อยากรู้ว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับก็ลองจากภาคแรกไปเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ setting ตอนนี้ก็จะเป็น Full Screen แล้วก็เป็น Windows Borderless นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เรื่องของตัว เอ ไอ Upscale แต่อย่างใดนะครับในส่วนของตัวกราฟิกนะครับตอนนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็นไหม VRAM ใช้ไปเกือบเจ็ดกิกแล้วเนี่ยเห็นไหม VRAM หกกิกเนี่ยอย่างในปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะไม่พอแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับแล้วก็กราฟิกตอนนี้เนี่ยเห็นปะปรับ High นะครับคือถ้าจะเล่น The Last of Us ให้ได้ frame rate ที่เยอะได้ลื่นเนี่ยมันจะต้องลด setting ลงลดความละเอียดลง หรือว่าเปิดตัว เอ ไอ Upscale เนี่ยให้มันลด resolution ในการ render ลงนะครับมันก็จะใช้ VRAM ที่น้อยลงนะครับแต่ถ้าสมมติเล่นแรงดิบอย่างเดียวเห็นปะใช้ VRAM ไปเกือบจุดเก้ากิกแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนี่ยเห็นปะถ้าอยากจะปรับ Ultra จริงๆสำหรับเกมกินสเปคเนี่ยอย่างเช่นเกมอะไรที่กิน VRAM เอ่อ Hogwarts Hogwarts Legacy กิน VRAM นะครับกิน VRAM การ์ดจอเยอะมากนะครับหรือว่าเกมอื่นๆอ่า Cyberpunk Cyberpunk ก็ค่อนข้างที่จะกิน VRAM นะครับการ์ดจอ RTX 3050 เนี่ยมันเหมาะกับการเล่นเกมชิลๆปรับ setting ไม่สูงมากนะครับแล้วก็เปิด เอ ไอ Upscale ช่วยเนี่ยมันจะเหมาะมากกว่าแต่สมมติแรงดิบเดี่ยวๆ เพียวๆ ไม่ค่อยแนะนำนะครับก็เอาเป็น High นะครับให้ดูว่ามันเล่นได้ขนาดไหนนะครับ High ก็นี่นะครับ สามสิบแปด เฟรมนะครับ สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบสี่ เฟรมนะครับเห็นปะแล้วก็อีกอย่างนะครับเห็นปะ frame time ขึ้นลงขึ้นลงไม่นิ่งเลยนะครับปกติเนี่ยถ้า frame time ที่ดีนะครับนิ่งๆเนี่ยมันก็คือแบบสัก เจ็ด หก millisec แล้วก็เป็นกราฟนิ่งๆนะครับอันนี้มันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงหยิกๆเลยนะครับส่วนการใช้งานการ์ดจอเห็นปะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์วิ่งสองกิกนะครับ VRAM ก็กินเต็ม หก กิก การกินไฟก็ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ เจ็ดสิบสี่ องศาเท่าเดิมนะครับ ส่วน ซี พี ยู นะครับก็ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ดูเหมือนว่าจับคู่กับเครื่องสเปคประมาณนี้นะครับ เล่นเกม Triple A เนี่ยดูเหมือนว่าการทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยนะครับ คือถ้าเป็นสเปคที่มันการ์ดจอมันสูงกว่านี้นะครับ อย่างเช่นแบบ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย การใช้งาน ซี พี ยู เนี่ยหรือว่า ซี พี ยู ตัวท็อปเนี่ยการใช้งานเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะน้อยกว่านี้นะครับ สามสิบสาม สามสิบห้า วัตต์ถ้าปิดก็รู้เลยว่ามันไม่ลื่นนะ มันก็หน่วงๆอยู่นะครับ แต่ไม่ครับ ไม่แรงดิบอย่างเดียวนะครับ ถ้าสมมติ High นะครับ แต่ว่าใช้ Upscale ช่วยนะครับ ลองดูว่าเป็นไง Upscale Upscale Scaling Mode เป็น ดี แอล เอส เอส นะครับ เอาแบบ Quality แล้วกันนะครับ พอพอถูถ่ายได้ไหม อยากได้ภาพสวยอยู่อะแต่อยากได้เฟรมที่เยอะขึ้น เฟรมไม่ได้เยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องของความหน่วง เรื่องของอาการกระตุกความ lag เนี่ยลดน้อยลงนะครับ แต่ว่า frame time ก็ยังไม่นิ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้แนะนำนะครับ ก็ปรับเป็นแบบ performance นะครับ เน้น performance ไปเลย แล้วก็ frame gen เนี่ยตัวนี้ก็จะอารมณ์เดียวกับตัว Cyberpunk นะครับ ถ้าจะใช้ frame gen อย่างตัว เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ เนี่ย มันจะต้องเปลี่ยน upscale ไปใช้ตัว เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สาม นะครับ High นะครับ แล้วก็ upscale แบบ performance นะครับ เห็นไหมเล่นได้สบายๆแล้วลื่นแล้วตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าปิด Afterburner ไม่เห็นตัวเลข frame rate ก็โอเคเนี่ยเห็นปะลื่นเลยสบายเลยนะครับเปิด หกสิบ ในบางฉากก็ หกสิบ หกสิบเอ็ด ห้าสิบเก้าสำหรับ The Last of Us Part วัน ถ้าสมมติปรับ setting ประมาณนี้นะครับ ถ้า Part ทู เข้าก็ปรับ setting ประมาณนี้แหละ มันก็เล่นได้สำหรับตัวสเปคการ์ดจอ RTX 3050 นะครับ หรือว่าในบางฉากที่มีบวก มีเอฟเฟกต์มีอะไรเยอะพวกนี้เฟรมมันก็จะร่วงยังไงปะสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เฟรมแล้ว จากปกติ ห้าสิบห้า กับ หกสิบ เฟรมนะครับ ถ้าใช้ frame gen นะครับ ถึงแม้ว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ จะไม่มี frame gen เป็นของตัวเองก็ไม่ง้อครับ เรามี เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ นะครับ ใช้เลย เอฟ เอส อาร์ สาม นะครับ Performance เหมือนกันนะครับ แล้วก็เปิด frame gen นะครับ เห็นไหมว่า Upscale เนี่ย มันก็คือลด Render Resolution ลงนะครับ จากเดิมเนี่ยเป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์คูณหนึ่งหกแปดศูนย์ ตอนนี้มันก็ render ที่ความละเอียดเกือบ เอช ดี เอช ดี เกือบจะ Full เอช ดี แล้วนะครับอันเนี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Upscale ขึ้นมาให้มันเป็น Full เอช ดี นั่นเองนะครับ เจ็ดสิบห้า เฟรมหน้ายังอยู่ไหมขอบขอบเนี่ยเป็นวุ้นเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นวุ้นดูไกลๆดิไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าดูดิอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นเอฟเฟกต์วะเข้าไปดูใกล้ๆก่อนไม่ใช่นี่ถอยมาไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยทำให้ดูเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะลด render ความละเอียดลงก็ซึ่งมันมันก็เป็นเรื่องปกติของตัว upscale นะครับมันก็จะไม่ render object ที่มันอยู่ไกลๆหรือว่ามันไม่ค่อยเห็นนะมันก็จะลดความคมชัดลงนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องของ frame rate เห็นไหมเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง เฟรมนะครับก็ถือว่าโอเคเนี่ยเห็นไหมปรับ setting ประมาณนี้สำหรับตัวสเปคการ์ดจอที่สามศูนย์ห้าศูนย์มันก็ยังมีทางเลือกในการเล่นอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเกม Triple A ในปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า เองนะครับมันก็ยังพอที่จะถูไถไปได้อยู่นะครับมันไม่ได้ดีมากมันไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันก็มีทางเลือกให้เปิดนั่นเองนะครับหรือว่าตัว Lossless Scaling เนี่ยผมเคยลองไปจะใช้คู่กันจะใช้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมก็ยังได้อีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับ The Last of Us Part วันก็ประมาณนี้แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมมุติเรา ลดอันนี้ลงเอาเป็น medium นะครับอย่างน้อยเนี่ยใช้ วี แรม โอ้โหต้อง restart ด้วยพาแล้วกัน ลองดูว่าจะติดหรือเปล่าโอ้ต้อง restart ฮะโอ้ไม่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ ก็ถ้าสมมติลด setting ลงนะครับเห็นไหมมันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้คือลดมาเป็น medium นะครับเห็นไหมจากก่อนหน้านี้เราใช้เป็น high นะครับใช้ วี แรม เกิน วี แรม เราไม่ถึงอยู่แล้วนะครับอย่างเนี้ยใช้เป็น medium เฟรมมันก็จะได้เยอะขึ้นแต่ถ้าอยากได้เฟรมเยอะจริงๆนะครับเวลาเล่นเกมไหนนะครับก็ให้มองฟ้านะครับเห็นไหมพอมองฟ้าปุ๊บรูเกือบสองร้อยเฟรมแล้วนะครับแต่ที่นี่เราไม่ทำแบบนั้นนะครับที่นี่เราไม่มองฟ้านะเพราะว่ามองฟ้าไปมันก็มันไม่มีอะไรให้ render อะข้างบนอะมาแล้วก็เดินดูฉากนะครับเห็นไหมเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดเฟรมนะครับสำหรับ medium แล้วก็ใช้ upscale แบบ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สาม แล้วก็เปิด frame gen มันก็จะได้ frame rate ที่เยอะประมาณนี้นั่นเองครับ เป็นไงสุดท้ายแล้วการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ในปัจจุบันนี้มันก็ยังพอที่จะใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องขอบอกก่อนว่าคนที่จะซื้อนะครับโน้ตบุ๊กการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยจะต้อง หนึ่ง มีงบประมาณที่จำกัดจริงๆนะครับสำหรับใครที่เฮ้ยรอรอ RTX ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีกว่านะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าราคาบางทีราคามัน สามหมื่น สามหมื่น ขั้นต่ำเนี่ย สามหมื่นห้าพัน อย่างที่ผมตีราคาคร่าวๆนะครับอย่างอิงจากในตัวโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่เปิดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับส่วนใหญ่แล้วโน้ตบุ๊กสเปคการ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยมันจะสตาร์ทอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน อยู่แถวๆนี้นะครับ ที จี พี อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่ามันก็จะสตาร์ทอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า ตามที่ผมคาดเดานะครับสเปคการ์ดจอ RTX ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ตัวเริ่มต้นอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี สาม สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องนี้มันราคาแค่ สองหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็กดโค้ดลดซื้อผ่าน Shopee เนี่ยได้อยู่ สองหมื่นสามพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับใครที่มีงบประมาณจำกัดจริงๆนะครับเล่นเกมเนี่ยยังพอได้นะครับในฝั่งซอฟต์แวร์ในฝั่ง frame gen ก็ยังน้อยเนี่ยยังใช้ตัว เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สาม ได้อยู่ รวมถึงในปีนี้นะครับเทคโนโลยี ดี แอล เอส สี่ ก็อัปเกรดให้ใช้ได้กับ RTX สองพัน RTX สามพัน RTX สี่พัน อีกด้วยนะครับแต่ว่าตัว Multi Federation อันนั้นล็อกไว้ให้ RTX 5000 Series นั่นเองนะครับส่วน เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สี่ นะครับก็มาในปีนี้เหมือนกันก็แล้วก็ดูเหมือนว่าจะใช้ได้กับการ์ดจอทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเห็นไหมมันมีทางเลือกแตกแยกย่อยออกไปถึงแม้ว่าในฝั่งฮาร์ดแวร์มันอาจจะสเปคไม่ได้ดีมากสเปคไม่ได้สูงมาก วี แรม ยังได้แค่หกกิกอยู่นะครับถามว่ามันพอไหมอาจจะไม่ค่อยพอแล้วนะสำหรับใครที่เล่นเกมปรับสุดนะครับ วี แรม แปดกิกเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับแต่ว่าหกกิกมันพอไหมสำหรับเกมออนไลน์ทั่วไปการทำงานผมว่ามันพอสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปเลยนะครับเล่นเกม tutorial ในวันเกมอย่างที่ผมทดสอบมันใช้งานได้ดีเลยนะครับส่วน ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า เป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ ก็สำหรับใครที่สาย multitasking นะครับทำงาน content creator ทำงานตัดต่อนะครับหรือว่ามีเขียนแบบเขียนโปรแกรมหรืออะไรพวกนี้นะครับตัว Intel เจ สอง ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังพอที่จะใช้งานได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนตรงนี้นะครับว่าสเปคทั้งหมดนี้ถ้าใครที่เป็น hardcore user อย่างเช่นต้องการเล่นเกม สอง เค ต้องการเล่นเกม โฟร์ เค ปรับสุดเปิด ray เปิดอะไรแรงๆอาจจะต้องมองข้ามตัวนี้ไปแล้วก็ไปรอพวกการ์ดจอ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แต่ถ้าใครที่มีงบประมาณจำกัดก็ลองดูตัว LOQ15 ตัวนี้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับอ่าใครที่ใช้สเปคโน้ตบุ๊กที่เป็นการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ อยู่นะครับมาลองแชร์ประสบการณ์กันหน่อยว่าในปีนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่าซื้อมาตอนปีไหนซื้อมาช่วงไหนใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่าหรือว่ามาลองคอมเมนต์กันได้นะว่ามี plan ที่จะขายแล้วก็เปลี่ยนเพื่อที่จะอัปเกรดไปเป็น RTX 5000 Series อันนี้ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเจนไปขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ